สวัสดีค่ะ วันนี้กับช่อง Eve Channel นะคะวันนี้เราก็จะมาทำพี่ชายอยากมีแฟน EP 2อีเย็นวันนี้อากาศสดชื่นจังเลย อาบน้ำดีกว่า นี่ อาบน้ำอาบน้ำ อุ้ยคิดถึงปุ้มปุ้ยจังเลยเดี๋ยวไปหาดีกว่า อันนี้ก็คือตอนโตแล้วนะคะอ่ะ เลือกชุดดีกว่า ชุดไหนดีเนาะ ชุดนี้ละกัน ขอเปลี่ยนนะ ขอเปลี่ยน สีชุดสักหน่อย อันนี้ละกันโอเคเลย แต่งตัวเสร็จแล้วไปหาปุ้มปุ้ยดีกว่า ไปหาปุ้มปุ้ยน้องยังไม่กลับมาเลย นี่ไง ไปดีกว่า คุณแม่ไม่อยู่ คุณแม่ไปหาบ้านเช่าโอ๊ย ไม่ได้สิ ต้องเดินไปปุ้มปุ้ย ไปยังไงล่ะ ไปเที่ยวสวนดอกไม้กันไหม ไปดีกว่า ไปก็ได้นะถ้าเธออยากไป ขึ้นมาสิ อุ้มหน่อยได้ไหม ก็ได้ ไปที่สวนดอกไม้กันเถอะ ไปเลย ไป อย่าเร็วเกินนะขับดีๆด้วย รู้แล้วครับ ไปเหอะ ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วรอแป๊บนึงนะ ดูนั่นน่าฉันรออยู่แล้ว ถึงละ โห ไฟแต่งโคตรสวยเลย ใช้คำว่าโคตรเลยเนาะ ก็มันสวยจริงนี่นะเอาแล้วเอารถมาจากไหน ตบพี่ชายดีปะ โอเค เดี๋ยวฉันจอดข้างหน้าก็ได้นะคุณปุ้ย คุณป้า รอฉันด้วยสิ โอเคนะ ไปกันเถอะ เดินวนสักรอบหนึ่ง โอเค โอ้โหสวยจังเลยมีดอกไม้ประดับด้วย ใช่นะสิ เดี๋ยวเราจะพาไปซื้อดอกไม้ตอนเด็กที่เราเคยมา กันนะ เย้อยากได้ พอดีเลย โอเค เดี๋ยวไปซื้อให้เดี๋ยวจะซื้อเค้กมาด้วยนะตอนนี้เราโตแล้วเรามีเงินเยอะมากมาย ให้จริงเถอะฉันเอาดอกไม้100 ดอกเค้ก200ก้อน โอ้โห รีบไปเลยล่ะ ใจเย็นๆสิฉันใส่ส้นสูงมานะ อ๋อเหรอเพิ่งเห็น มองอะไรอ่ะ เปล่านะ มองอะไร ฮะ โอ้ยนะมองอะไร มองอะไรเนี่ยฮะ มองอะไร ไปเถอะนะ เดี๋ยวอุ้มก็ได้อะ เฮ้ยก็ได้ก็ได้ งั้นเราจับมือดีกว่า โอเค ไปซื้อดอกไม้กัน โอเค ไปซื้อดอกไม้กันจ้าไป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  พี่ชายกำลังเดินไปซื้อดอกไม้อ่ะไป โอเคเลยตอนเด็กฉันจำได้ว่าเงิน500นั้นน่ะฉันให้เธอไปจนหมดจนฉันโดนแม่ตีเลย จริงเหรอ <laughs> โอ้โห ถึงละ ทางนู้นเข้าทางนู้นมาเดินเข้าเลยทางนี้โอ๊ะ จะตบ เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆเขาใช่ไหม ถึง ร้านดอกไม้แล้ว เอา สีอะไร ตอนเด็กให้สีชมพูแล้วตอนโตเอาสีขาวก็แล้วกัน โอเค เค้กละเอากี่ก้อนเดี๋ยววิ่งไปซื้อมาให้ เอา2ก้อน อ้าวโอเค แพงจังเลย มันจะแพงมากเลยนะวันนี้ ไปดีกว่า มีเขาวงกตอีกแล้วไม่เปลี่ยนเลย ไปดีกว่า ต้องวิ่งสิ วิ่งไปซื้อโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย พี่ครับเอาเค้กรสสตรอเบอรี่กับ รส ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลตโอเค เอาจ่ายตังค์แล้ว วิ่งไปก่อนดีกว่า มาแล้ว เดี๋ยวดอกไม้ค่อยให้นะ เอาเค้กไปก่อนเลย Thank you. ไปเดี๋ยววันนี้ฉันจะพาเธอไปคาเฟ่นะปุ้มปุ้ย โอเคได้เลย อ่ะ ไปกัน โอเค โอ้โหใกล้มืดแล้ว จะกินให้ได้เลยใช่ไหมเค้กยังถืออยู่ที่มืออยู่เลยช็อกโกแลตอะ ก็มันอยากกินน่ะ เดี๋ยวฉันจะพาแวะห้างสรรพสินค้า แป๊บหนึ่ง นะ โอ้ยร้อนจังเลย ร้อนเหรอฮะใส่กางเกงขาสั้นยังบอกร้อนอีกเหรอ ก็คนมันร้อนอ่ะไปทำยังไงได้อ่ะ ที่นี่แหละ สวย จะให้อะไรอ่ะ อ้าว ไปกันเถอะ กูขึ้นหัวใจแล้วตายแล้วพี่ชาย มันไม่ใช่ความสัมพันธ์มันไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์หรอกนะ แต่ โอ้ my god สถานะขึ้นแล้วอะ ไม่นะสถานะเราขึ้นแล้ว สถานะพี่ชายขึ้น โอ้แต่ฉันยังไม่ได้แต่งงานนะไม่มีทางอะสถานะแต่งงานออกไปก่อนได้ไหม พี่ชาย <laughs> ให้ดอกไม้ปุ๊บสถานะขึ้นทันทียังไม่ทันให้ยาเลิฟเลย ไปกันเถอะไปที่รถ จะพาไปคาเฟ่นะ โอเคได้เลย ไปดีกว่า ไปไปไป รถ อุ้ย sorry โอ้ sorry นะปุ้มปุ้ย ฉันขอโทษที ก็กินเค้กเขาสิ คุมปุ้มปุ้ย คุณไม่กินเค้กไม่ได้นะ จะต้องกินเค้ก โอเค โอเค ฉันขอโทษ โอ้โห แล้วรถ มาเถอะ มาเถอะ ทำไมไม่ยอมนั่งเนี่ย อันที่จริงนั่งฉันก็ไม่ต้องเสียเวลากับรถเนี่ย เดี๋ยวต้องไปซ่อมก่อนละกัน โอเค ไปดีกว่าซ่อมรถ ถึงร้านซ่อมรถแล้ว เออตังค์ไม่พอขอยืมเงินหน่อยได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมปุ้มปุ้ยฉันขอยืมเงินหน่อย ขอยืมเงินหน่อยนะ โอ้ขอบใจมาก ขอยืมเงิน โอเคพอละไป พี่ชายยืมเงินปุ้มปุ้ยนะคะ ยืม 3,000 กว่าบาทค่ะ นี่เลยค่ะ อ่ะ ไปที่คาเฟ่ดีกว่า ถึงแล้วอยากสั่งอะไรกินเลย ปุ้มปุ้ยอยากกินอะไรนั่งเลย ขอไอติมแล้วกัน โอเค สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว อร่อยจัง